สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร 2024 รอบสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นเกมแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 นะ 3 คู่ โครเอเชียก็เสมอกับอัลเบเนียไป 2-2 โครเอเชียได้ประตูจากอันเดรคามาริก แล้วก็คา ยาซูล่าของอัลเบเนียเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองฮะ ส่วนอัลเบเนียได้ 2 ประตูจากคาซิมลาซี่แล้วก็คา ยาซูล่า เยอรมนีก็เอาชนะฮังการีไป 2-0 จากจามาลมูเซียล่ากับอินคายกุนโดกัน สกอตแลนด์เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป 1-1 ฮะ สกอตได้ประตูจากสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็สวิตได้ประตูจากเชอร์ดานชากิรี มาดูตารางคะแนนเริ่มที่กลุ่ม A นะ อันดับ 1 เยอรมนีเจ้าภาพก็เก็บไป 6 คะแนนเต็มเข้ารอบ 100% อันดับ 2 สวิตเซอร์แลนด์มี 4 อันดับ 3 สกอตแลนด์มี 1 แล้วก็อันดับ 4 ฮังการีไม่มีคะแนน กลุ่ม B เมื่อคืนนี้อัลเบเนียกับโครเอเชียอยู่อันดับ 3 แล้วก็ 4 ฮะ เก็บไปทีมละ 1 คะแนน มาส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้ฮะ 3 คู่เหมือนเดิม 2 ทุ่มสโลเวเนียพบกับเซอร์เบีย 5 ทุ่ม เดนมาร์กเจอกับอังกฤษ แล้วก็ตี 2 สเปนเจออิตาลี